สวยเก่งมากไปด้วยความสามารถที่ต้องจับตามองในฐานะว่าที่นางเอกเบอร์หนึ่งแห่งช่องเจ็ดสีสำหรับนักแสดงสาวหน้าคมเปรี้ยวทัศนียาการสมนุชเปรี้ยวเธอคือนางเอกมากฝีมือที่เปรียบดังทองคำแห่งวิกหมอชิดเพราะแม้ว่าเธอจะมีคำว่านางเอกต่อท้ายชื่อแต่สำหรับเปรี้ยวเธอคือนักแสดงที่ผ่านมาแล้วทุกบทบาทไม่ว่าจะเป็นนางเอกหรือนางร้ายเส้นทางมายาของเปรี้ยวทัศนียาเธอเริ่มต้นอาชีพนักแสดงด้วยวัยเพียง สิบแปด ปีงานแรกๆของเธอคือการถ่ายแบบนิตยสารวัยรุ่นเดินแบบและถ่ายมิวสิกวิดีโอจนกระทั่งผู้จัดการส่วนตัวของเธอได้ชักชวนเธอเข้ามาสู่วงการอย่างเต็มตัวและได้เอสุภชัยเป็นผู้แนะนำเธอให้กับช่องเจ็ดซึ่งให้เปรี้ยวได้กลายเป็นนักแสดงดาวรุ่งของช่องนับตั้งแต่นั้นมาครับผลงานละครเรื่องแรกของเปรี้ยวคือละครเรื่องแม่ปูเปรี้ยวที่ถือเป็นละครเปิดตัวนักแสดงดาวรุ่งอย่างเปรี้ยวให้ดังเป็นพลุแตกด้วยเรตติ้งที่สูงถึง สิบเก้าจุดเจ็ด และเปรี้ยวในขณะนั้นก็ถูกขนานนามว่าเธอคืออ้ำพัชราภาคนที่สองหลังจากนั้นเปรี้ยวก็ได้โอกาสในการแสดงฝีมือในผลงานละครมากมายอาทิเล่นางหงส์พรายพยากรณ์มรสุมสวาทวังนางหงส์ระบำมารปีกหงส์ลาท้าชนสารวัตรใหญ่ซึ่งละครแต่ละเรื่องของเธอบอกได้เลยว่าทำเรตติ้งสูงลิ่วครับส่วนผลงาน masterpiece ของเปรี้ยวที่ทำให้เธอกลายเป็นตัวแม่ช่องเจ็ดเทียบเท่านักแสดงรุ่นพี่หลายคนก็ต้องยกให้เป็นการพลิกมารับบทร้ายในละครเรื่องคมพยาบาทที่เธอนั้นใช้ใบหน้านิ่งๆดวงตาดุๆของเธอในการแสดงจนทำให้คนดูเกลียดเธอในบทเปียทั่วบ้านทั่วเมืองครับหรือบทมหาทีวีเจ้าปิ่นมณีในละครเรื่องเพลิงพระนางที่เธอได้ร่วมงานกับสาวซุปตาอย่างอ้ำพัชราภาในบทแม่ลูกเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ทำให้หลายคนทึ่งและขนลุกในการแสดงของเปรี้ยวที่ทำได้ดีไร้ที่ติเฉิดฉายไม่แพ้นักแสดงรุ่นพี่ซึ่งผลงานนี้ทำให้เธอได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในสาขาดาราสนับสนุนหญิงดีเด่นครับสำหรับเปรี้ยวเธอเป็นนักแสดงดาวรุ่งไม่กี่คนที่กล้าก้าวข้ามภาพลักษณ์การเป็นนางเอกที่ไม่ยึดติดกับบทบาทนี้เธอไม่จำเป็นต้องรอรับฝีมือหลายปีเพื่อรับบทแตกต่างแต่เธอสามารถแสดงศักยภาพของเธอบนหน้าจอได้เลยทันทีถือเป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้เธอเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดครับล่าสุดเปรี้ยวได้พิสูจน์ฝีมือการเป็นนักแสดงที่ไร้ขีดจำกัดของเธออีกครั้งกับบทละครเรื่องบ่วงวิมาลาโดยเธอรับบทออนปรียาตัวละครที่ร้ายจนทำให้ผู้ชมขนลุกไปกับการแสดงของเธอครับโดยหลังจากที่ละครเรื่องบ่วงวิมาลาได้ออกอากาศไปเพียงสามตอนเสียงชื่นชมที่มีต่อบทบาทนี้ของเปรี้ยวทัศนียา เรียกได้ว่าสนั่นเมือง เพราะบทบาทนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย และเป็นเรื่องท้าทายมากๆสำหรับเธอ ที่จะต้องรับบทเป็นตัวละครที่มีอาการมาโซคิส ซึ่งสาวเปรี้ยวก็ได้แสดงบทบาทนี้ได้ลึกถึงลักษณะจริงของผู้ที่เป็นมาโซคิส ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทพยายามศึกษาเกี่ยวกับตัวละครอย่างหนักของเธอ จนออกมาเป็นออนปรียาได้อย่างไร้ที่ติครับซึ่งไม่ใช่แค่การศึกษาอย่างจริงจัง เพราะเปรี้ยวได้แสดงพลังไปกับบทบาทนี้อย่างเต็มที่ ทั้งการแสดงที่สมจริง ทั้งฉากเลิฟซีน หรือแม้ฉากที่ตัวละครทำร้ายตัวเอง เปรี้ยวก็แสดงออกมาได้ไม่มีกั๊ก สมจริงจนทำให้แค่มองตาผู้ชม ก็รู้สึกขนลุกไปในความไม่ปกติของตัวละครนี้ครับและนอกจากการแสดงที่สมจริงแล้ว สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดของเปรี้ยวในผลงานนี้ก็คือความสวยเป๊ะที่เพิ่มมากขึ้นของเธอ โดยสาวเปรี้ยว เธอพยายามอย่างหนักกับการลดน้ำหนักเพื่อรับบทออนปรียา ที่มีทั้งความสวย เซ็กซี่ และมั่นใจ ซึ่งเปรี้ยวได้ลดน้ำหนักไปถึง สิบสอง กิโล ลบคำสบประมาท คำบูลลี่ไปได้อย่างสิ้นเชิงครับไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆสำหรับเปรี้ยวทัศนียา เช่นเดียวกัน กว่าจะฝ่าทุกคำติ คำชม คำสบประมาท มาถึงจุดที่ทุกคนยอมรับในฝีมือการแสดงของเธออย่างเช่นทุกวันนี้ จนทำให้เธอท้อจนเกือบถอดใจจากการเป็นนักแสดงมาแล้ว แต่วันนี้ผลลัพธ์ของความพยายามทั้งหมด แปด ปีของเธอ ได้ประจักษ์แก่สายตาผู้ชมเป็นที่เรียบร้อย คำว่านักแสดงคุณภาพ คือคำที่เหมาะที่สุดที่จะขนานนามให้กับนักแสดงคนที่ชื่อว่าเปรี้ยวทัศนียาครับ